อย่าอย่า
ได้ไหม
ทำได้แล้ว คนทาน คนที
ดูดูดูสิ
ลงมาเกี่ยวกับ
เดี๋ยว
ครูกักนะ
เดี๋ยวก็ลงทานที่หลังลูก ลงทานเร็วแป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว
อาก๋วยเตี๋ยวเรือ
<laughs> ไม่ใช่ลูกบะหมี่เป็ดบะหมี่หมูแดะเอ้ยหมูหนังขาหมู จะบอกคุณตาสิ ตาน่ากินมากเลยเป็นเชียร์โกนะ น่ากินไหม ไม่เอาเหรอ ขาหมูดีกว่าใช่ไหมลูก
เอาเอาเอาสีเบา
แป๊บนึง
ๆนิ่มๆนะ
จริง
อาณาจักร
ใช่ก็พูดไงก็
ตัว จบจบ ย่ามี
ยากยาก
อยากดูอ่ะ
อืม
ที่เกิดมั้ง
ปิดทำไมอ่ะ ก็อะไรก็มองไม่เห็นนะสิลูกถ้าปิดอ่ะ ใช่ไหม ถือได้ไหม
นี่
ห้ามมาห้าม
ปิดหน้าจอก่อน
อ่าปิดปิดแล้วลงปิดให้อ่ะ
ยัง
อร่อยไหมลูก เจ้านายทานอะไรรู้ไหม
ไม่รู้คือคือไก่ไก่น่องมั้ง
ไก่น่องเหรอใช่เหรอลูก นี่เจ้านายกินอันนี้ขาหมู